สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการดาวน์โหลดแอปเสียเงินแบบฟรีๆนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับแต่ขอย้ำก่อนเลยนะครับ ว่าวิธีนี้นะครับเป็นของ iOS เท่านั้นนะครับโอเค ทีนี้ก็ไปดูวิธีทำกันเลยครับขั้นแรกก็เข้า Safari มาก่อนเลยนะครับโอเค เราก็พิมพ์ไปว่าอะไรนะ K U A I Y O N G นะครับ อ่าแล้วก็กดที่ลิงก์แรกเลยนะครับโอเค พอเข้ามาเอ๊ะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้ไว้ใต้ description นะครับ ครับพอเข้ามามันจะถามว่าต้องการจะติดตั้งไหมครับ มันจะทำโดยอัตโนมัตินะครับ กดติดตั้งไป แล้วก็รอครับ รอ อย่างเดียวครับจนกว่ามันจะเสร็จครับ อ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บ <coughs> แล้วก็นะครับ เข้าไปเลย มันจะถามว่า ผู้พัฒนาแอปที่ไม่เชื่อถือแล้วก็กดเชื่อถือได้ไปครับ มันไม่เป็นไรหรอก โอเคเรามาดูหน้านี้ครับ มันจะมีเมนูมากมายนะครับโอเค ถ้าท่านกดที่เกมมันก็จะมีเกมให้ท่านเลือกมากมายนะครับ โอเคนี้ผมจะกดไปที่รูปแว่นขยายนะครับ โอเคแว่นขยายนี้ก็จะเป็นเกมที่คุณจะเฉพาะเจาะจงมากครับ คุณสามารถหาเกมที่คุณต้องการได้ครับ อย่างนี้ผมต้องการ Minecraft นะครับ ผมก็ก็ หาว่า Minecraft ไปครับ หลังจากที่มันเข้ามาปุ๊บครับ เราก็กดที่ลูกปุ่มลูกศรตรงนี้นะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บท่านจะเห็นเลขหนึ่งข้างตรงเนี่ยนะครับ เมนูทางด้านนี้ครับ พอกดเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือมันกำลังโหลดอยู่นั่นเองนะครับ อ้าวครับ ท่านก็คงจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมมันหายไปนะครับ เราลองไปที่เมนูทางด้านขวาดูนะครับกดเข้าไปครับ ก็จะเห็น Minecraft Pocket Edition ขึ้นมานะครับ อันนี้ของผมมันเป็นรูปหมุนๆนะครับแสดงว่าผมโหลดไปแล้วนะครับ โอเคที่จริงมันต้องเป็นลูกศรนะครับ ท่านก็กดเข้าไป มันก็จะถามว่าให้จะติดตั้งหรือไม่ครับ คุณก็กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะติดตั้งให้แบบอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถเล่นได้ครับ โดยไม่ต้องใส่ Apple ไอ ดี อะไรทั้งนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกด subscribe นะครับ ถ้าท่านอยากดูวิดีโอดีๆแบบนี้อีกนะครับ โอเค ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ นิดนึงนะครับ อ๋อ เหือกชิง เหือกตายมั้ยตายตาย ตายตายตาย ยะ ตายแม่ เก่งเหรอเก่งเหรอเพื่อนเก่งเหรออ้าวเดี๋ยวเจอท็อปนี่